สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอยกับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าผลสรุปหวยฮานอยสูตรแยกนอยของวันที่ยี่สิบแปดนอยเฉพาะกิจแปดเจ็ดลูดพ้นจ้าสองเก้าศูนย์หนึ่งหาลุดไปเนาะจ้าเฉพาะกิจ สำหรับนอยพิเศษหนึ่งศูนย์ลูดพ้นจ้าบนสามสี่ศูนย์อ้าวสี่ศูนย์กลับมาตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจ้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะจ้า สี่ศูนย์บนนอยเฉพาะนอยพิเศษจ้า สองตัวล่างนอยพิเศษหนึ่งหกหนึ่งหกกับเข้าไปเต็มเต็มเน้นเน้นอีกเนาะจ้าโอ้โหสุดปังเนาะจ้าเมื่อนี้เข้าแบบตัวเน้นเลยทีเดียวเนาะจ้าหนึ่งหกมาตรงตรง นอยพิเศษเด้งบนล่างเนาะจ้าสำหรับน้อยดาจ้าห้าสี่ลูดผลจะห้าเก้าศูนย์สองสามลูดไปเนาะจ้าเด่นหาลูดหามาในลักลอยเนาะจ้า วี ไอ พี สี่สามลูดผล วี ไอ พี ลูดไปเนาะจ้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยมือนี่เนาะจ้าเขาน้อยพิเศษแบบ เต็มๆเนาะจ้าบนล่างเน้นๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดไรแอดจอยกลับขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ด้วยจ้าสำหรับวันที่ยี่สิบเก้ากับหวยฮานอยสูตรแยกนอยนอยเฉพาะกิจเด่นอยู่ที่ศูนย์เก้าลูด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก เด่นเก้าลูดเก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเมื่อวานออกเต็มเลยเนาะจ้าเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก สำหรับน้อยพิเศษหกห้าลูด หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกสอง หกหนึ่ง เด่นห้าลูดห้ามีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งจ้า สำหรับน้อยดาจ้า สามสองลูด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองหนึ่งจ้า สำหรับ วี ไอ พี จ้าห้าสี่รูดเอามือนี่หาชนเนาะจ้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่หก โอ้ สี่หกมาเอาสี่ศูนย์ เอาสี่หกเนาะจ้า อันนี้คือสี่หกเด้อจ้าพี่พี่พี่จ้าจอยกับเขียนผิด สี่เจ็ด อาจสิรีบไปนิดนึงเด้อจ้ามื้อนี้งานหลายจ้าสี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สี่หกอ่าเน้นให้เลยสี่หกสี่แปด สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าเจ็ด สองห้า สองหก สองหนึ่งจ้า สามหกสามห้า สามแปด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าห้าหกจ้า หกแปดหกสองหกหนึ่งเก้าสี่ เก้าหก เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าสำหรับแนวทางฮานอยมือนี้กะ ประมาณนี้เลยเนาะจ้ากะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดในแอดจอยกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซีหลายๆจ้าเอาเขียนจอยเขียนแบบนี้เห็นอยู่เนาะจ้าอาจเห็นสัตว์อยู่เนาะจ้าถ้าเกิดว่าเห็นบ่สัตว์กะ คอมเมนต์บอกจอยในเด้อจ้าจอยจะได้ปรับปรุงใหม่เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาเนาะจ้าจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า